สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดไพ่ทำนายดวงต่อใน สิบสอง ราศีนะคะ เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน โชคลาภ แล้วก็ความรัก ซึ่งจะแบ่งเป็น part นะคะ part แรกก็จะเป็นเรื่องของดวงทั่วไปนะคะ part ที่สองก็คือความรัก ด้านความรักก็จะแบ่งเป็นสาม part นะ ก็คือคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ ซึ่ง ก็จะได้เป็นดวงดูดวงนี้เป็นดวงโดยรวมเนาะ ได้อ่านให้ทุกคนที่เข้ามาตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่คนจะมามีความถี่คลื่นตรงกับผู้อ่านนะคะ ให้รับพลังงานบวกๆไปนะคะ พลังงานดีๆนะ ใช้เป็นแนวทางได้ แต่อย่าซีเรียสกับคำทำนายนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ part แรกเราก็จะมาดูนะคะ เรื่อง การงานการเงินแล้วก็โชคลาภของคน ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ซึ่ง ลัคนามาเป็นอันดับแรกที่จะได้ดูได้ ถ้าคุณคุณรู้จากลัคนาของตัวเองนะคะ แต่ถ้าไม่รู้นะคะ ผู้ผู้อ่านก็จะมี ลัคนาราศีอยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนับแบบสุริยปฏิทิน ปฏิทินก็คือปฏิทินไทยเนาะ อันดับแรกมาดู อ้าว Hanged Man มาเลยนะคะ Hanged Man นี่คุณรออะไรมาสักระยะแล้วนะคะ เหมือนรอคอยนะ รอคอยนานละ ติด ติดตรงนี้มานานแล้วนะคะ ติดงัด <laughs> ต่อนะคะ ตอนนี้นะ ช่วงนี้คนราศีกรกฎนะคะ จะดวงจะเปลี่ยนแล้วนะคะ มีอะไรที่ดีๆขึ้นนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาถึงละนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีนะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนเนาะ คนวันพฤหัสได้นะคะ ที่มาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะ อือฮึ Two of Wands คุณมีการขยับขยายในเรื่องของเป้าหมายและก็การงานนะคะ น่าจะมีอะไรที่ดีๆขึ้นนะ มีสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างจะแน่นอน แล้วก็มีการขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ Two of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ ฉลาดนะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด สามารถที่จะ มีญาณหยั่งรู้นะคะนะ High Priestess สังฆราชินีนะคะ เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะ เชื่อเซนส์ตัวเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เชื่อเซนส์ตัวเอง ไพ่สี่ใบมี Major Arcana มาสามใบ พลังงานค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันนะคะ Five of Wands ในอดีตคุณเคยมีปัญหา เรื่อง ความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งมีคอนฟ lict ในหน่วยงานหรือว่าในคนใกล้ตัวนะคะ มีความขัดแย้งมีคอนฟ lict กันนะคะห้าไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ Two of Swords มีทางเลือกเข้ามานะคะให้คุณตัดสินใจสองคนสองทางสองงานอาจจะมีได้ตัดสินใจนะ มีเนี่ยมีการเอาชนะมีการแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะคะในหน่วยงานในในที่ทำงานหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยนะ คุณก็ต้องการที่จะได้ชัยชนะนั้นนะคะมีทางเลือกเข้ามานะ คุณกำลังเล็งเลยนะว่าจะได้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะ The Lover มีกัลยาณมิตรมาช่วยนะคะ The Lover ลัคนาราศีเมถุนนะ มีกัลยาณมิตรและอาจจะเป็นคู่ของคุณในการที่จะช่วย ในการคิดในการ ดำเนินการนะบางอย่างบางเรื่องนะคะ Four of Pentacles ตอนนี้คุณค่อนข้างจะ ไม่ปล่อยวางนะคะยังกอดไว้แน่นเลยนะในเรื่องของความเป็นพื้นที่ส่วนตัวการหวงนะ หวงความเป็นส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะเนาะแล้วในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก เอ้ยสิบหกถึงสามสิบเอ็ดมีนาเริ่มย้อนเวลาแล้วค่ะผู้อ่าน สิบหกถึงสามสิบเอ็ดมีนานี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะสำหรับ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ใบแรก มีการเจรจาตกลงอะไรกันได้เป็นอย่างดีนะคะ นะมีอาจจะมีคนที่สามมาช่วยเหลือในการที่เจรจาและเรื่องของการงานธุรกิจการเงินผ่านด้วยดีนะคะยิ่งถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยพัฒนาทีมได้ดีเลยนะคะสามเหรียญมาธาตุดินพฤษภ กันมังกรนะคะ Three of Wands นะ ได้อาจจะมีการติดต่องานกับคนทางไกลนะคะมีการ เรื่องงานเนี่ยมีการมองการไกลมีการมองจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายแล้วว่าคุณจะไปถึงไหนนะคะคุณค่อนข้างจะมี passion ในเรื่องของการทำงานมากนะคะ นะอาจจะเป็นการเจรจาธุรกิจจะเป็นการงานที่คุณกำลังมี passion สูงๆในตอนนี้นะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานะคะของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ นะ The Chariot คุณสู้ถึงที่สุดค่ะอาจจะมีการเดินทางไกลในช่วงนี้นะคะแต่ว่าคุณก็สู้แล้วก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยสิไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะคุณ คุณเป็นนักรบเนาะสู้ The Chariot นะคะ อาจจะมีการเกี่ยวข้องหรือบางที ในเรื่องของการเดินทาง คุณจะได้เดินทางในเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะ ใต้สำหรับเป็นการเปลี่ยนแปลง น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะคุณมีการปรับสมดุลตัวเอง แล้วก็ เยียวยาตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะ สิบหก วันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการงาน และการเงิน มีการเจรจาในเกิดในสิ่งที่ดีๆ มีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือ มีการโชคชะตาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องดวงนะ เรื่องดวงของ โชคลาภมีนะคะ โชคลาภมีนะ มีเพราะว่ากงล้อแห่งโชคชะตามาบอกว่าคุณมีโชคมีลาภนะคะ อาจจะมาจากเพื่อนหรือว่า บุคคลเป็นกลุ่มเพื่อนได้นะคะ กลุ่มเพื่อนได้นะคะ แล้วก็จากการเดินทางนะคะ หรือว่าเลขรถประมาณนี้นะคะ เลขรถที่คุณขับประจำนั่นแหละนะคะ นะ โชคลาภนะคะ การงานดีการเงินดี โชคลาภก็มีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในช่วง สิบห้า วันนี้ เรามาดูว่าท่านพิฆเนศจะให้พรอะไรเราไหม สักสามใบนะคะสำหรับลัคนาราศีกรกฎก่อนที่จะมุฟไปเรื่องของความรักนะคะ Acceptance ให้ยอมรับนะในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาท่านพ่อก็บอกว่าให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นะ belonging ถ้าอะไรมันเป็นของคุณยังไงคุณก็ได้นะคะ นะ personal transformation คุณมีการ transform บุคลิกภาพนะ รองรับในอาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับก็ได้นะ นะเป็นสิ่งที่ดีๆค่ะ นะขอให้โชคดีใน สิบห้า วันนี้นะคะ เราจะมุ่งไปเรื่องของความรักค่ะ สำหรับความรักใน part แรกจะเป็นเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้เป็นยังไงนะ ของลัคนาราศีกรกฎนะคะ อ๋อ The Temperance เกิดขึ้นมาเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอนนะ ตอนนี้คุณกำลังปรับสมดุลตัวเอง หรือไม่ก็กำลังเยียวยาตัวเองอยู่ด้วยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ ลัคนาราศีธนูนะคะ The Fool นะ คุณเป็นอิสระกับความคิดกับตัวเองนะ แต่ก็ให้มีสติมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ The Fool นะคะ อาจจะได้ท่องเที่ยวหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงและมีการเริ่มต้นนะ ของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ Queen of Swords คุณตอนนี้คุณเบ มีประสบการณ์ในด้านอะไรมาคะ ตอนนี้คุณตั้งดาบรอเลยนะ ตอนนี้คุณเป็นคนตรงๆ พร้อมที่จะปะฉะดะ <laughs> แล้วคุณก็ใช้เหตุผลด้วยสิ คุณไม่ได้ใช้หัวใจในการที่จะปะฉะดะนะคะ คุณมีเหตุผลรองรับทุกกรณีนะ คุณเป็นคนตรงๆ แล้วก็เก่งฉลาดนะ ตัดสินใจได้แม่นยำนะคะ ราชินีถือดาบ ราศีธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะนะ Five of Cups คุณเคยเสียใจมาก่อน ถึงว่าสิ ถึงมีการเยียวยาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคุณก็นั่งรอนะ ในช่วง สิบห้า สิบห้า วัน สิบหก วันนะคะ ตั้งแต่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนานี้จะเกิดอะไรขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะในใน ชีวิตของคุณนะ สิบห้า วัน ไกลๆนี้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ของคนโสดนะ The Star คุณน่าจะมีความสำเร็จนะคะ เด่นเด่นดัง มีแสง <laughs> แล้วก็ถ้าทำงานออนไลน์นี่จะประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะมากเลยนะคะ แล้วมีการเยียวยาตัวเองนะ มีการเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่คุณอธิษฐานขอจะได้ประสบผลสำเร็จนะคะ The Star มาบอกนะ ลัคนาราศีกุมนะคะ Five Swords น่าจะมีเรื่องจริงๆนะคะ ปะฉะดะมากับใครบางคนนะคะ แล้วก็มีต่างคนต่างมีอีโก้แล้วก็หันหลังให้กันนะคะ หรือว่าคนมีคนคนหนึ่งมาฉวยโอกาสในระหว่างที่เรากำลังผิดหวังนะคะ แล้วเราก็กำลังเยียวยาตัวเองเนี่ย นะห้าดาบเข้ามานะ ต่างคนต่างมีอีโก้ในในคู่ของคุณใน คู่อะไรนะ คู่ที่ปะทะคารมกับคุณ <laughs> ประมาณนี้นะ ห้าห้าดาบเนาะ Nine of Wands คุณก็เลยตั้งป้อมเลยนะ protect ตัวเองเต็มที่นะคะ เก้าไม้เท้าธาตุไฟไม้สิงธนูนะคะ ตอนนี้คุณ เข้ามาใครเข้ามากูสู้หมดนะคะ ประมาณนี้ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในการในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ Temperance ก็มาบอก The Star ก็มาบอกนะคะ เป็นสิ่งที่ดีคุณ คุณอธิษฐานขออะไรคุณก็จะได้ตามนั้นนะคะ ใต้สำรับเป็น King of Pentacles คนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่เดียวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ฐานะความมั่นคงทางการงานหน้าที่หมดแล้วนะ มีอีโก้บ้างนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงแล้ว อาจจะรักเดียวใจเดียวด้วยซ้ำไปนะคะ นะ เป็นอะไรที่ดีนะ แม้จะมีห้าดาบ ขอดูห้าดาบกันแล้วกัน ว่าไปปะฉะดะกับใครมานะคะ Nine of Swords คนนี้เขาเป็นคน มุ่งมั่นตั้งใจนะ ที่จะทำแต่เขาไม่ได้ค่อยเว้นเรื่องคำคำพูดสักเท่าไหร่นะ เป็นคนกระตือรือร้น รวดเร็วในการทำแต่เป็นเร็วอะค่ะ เร็วเกินไปอะค่ะ ประมาณนี้นะ Nine of Swords นะคะ ปะกับคนนี้ปะกับคนนี้มามันก็ อาจจะสู้ฝีปากเขาไม่ได้นะ <laughs> แล้วเก้าไม้เท้าคืออะไรคะ ขอดู เก้าไม้เท้าเนี่ยคุณตั้งป้อมแล้วก็หันหลังเดินหนีมา แล้วก็มาเยียวยาตัวเอง เออ ความรัก แต่คุณก็สามารถที่จะเจอคนที่มั่นคงได้แล้วนะคะ นะ เขาเป็นคนดีค่ะ คนนี้นะ ที่คอนเน็กกับคุณอยู่นะคะ นะ อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ แล้วคุณก็อธิษฐานขอไว้ด้วยนะ อาจจะได้ตามที่คุณอธิษฐานขอนั้นนะคะ เรามาดูค่ะนางฟ้าจะบอกอะไรสำหรับคนโสดในช่วงนี้ของเรื่องความรักนะคะ กระซิบรักจากนางฟ้า Choose love เนี่ยให้คุณเลือกได้แล้วนะคะ เลือกความรัก ความรักจะมาให้เลือกนะ ยังไงเขาก็เป็นคนมั่นคงนะคะ คนนี้ราชาถือเหรียญนะคะ นะ The only thing that is real is love สิ่งเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็เป็นความรักที่จะมอบให้คุณนะคะ ต่อค่ะ อีกหนึ่งใบ นะ Like attract like แรงดึงดูดระหว่างกันมันค่อนข้างเยอะนะคะ นะ คุณ ถ้าเชื่อกฎแรงดึงดูดเนี่ย คุณก็ดึงดูดเขาเข้ามา เขาก็ดึงดูดเขาเข้ามานะคะ นะ แรงดึงดูดระหว่างกันมันเยอะ ลิ้นพันๆกัน ไม่รู้เป็นไรวะเนี่ย โอเค เรามาดู Romance Angel นะคะว่าจะบอกอะไรกับเราสักสามใบนะคะ สวยนะนี่ Give your relationship a chance ให้โอกาสของกับความรักนะคะ นะ ให้โอกาสกับความรัก อย่า อย่ายึดมั่นถือมั่นตัวเองนะคะ วางอีโก้ลงนะคะ มันมีห้าดาบอยู่ ก็เห็นว่าคุณมีอีโก้อยู่นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ คิดบวกไว้นะ คุณเหมาะสมที่จะรัก นะ มี passion จริงๆนะคะ Like attract like แล้วก็มาเจอ passion มีต่างคนต่างมี passion ด้วยกันนะคะ คนที่คุณรักนะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะ move ไปที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ใบแรก The Empress มาเลยนะ คุณเป็นคนของใจนะคะ เนาะ หนึ่งเดียวเนี่ยมีเลอค่าที่สุด abundant ที่สุด เป็นหนึ่งเดียวแล้วล่ะค่ะ The Empress เป็นมนุษย์ผู้ให้มนุษย์แม่นะ ให้ทั้งหมดทั้งความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างเลยนะ หนึ่งเดียวในใจนี้ก็คือ The Empress นะคะ นะ สามเหรียญนะ มีการเจรจาตกลงนะ อาจจะมีข้อตกลงดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อันแรกเป็นคนวันศุกร์นะคะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ จะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ มีสามเหรียญมีการเจรจากัน อาจจะมีการพูดคุยตกลงปรับความเข้าใจ ถ้าอย่างถ้ามีประเด็นกันนะคะ The Tower แล้วก็มาอย่างรวดเร็วด้วยสินะคะ อาจจะเป็นเรื่องวันอังคาร คนวันอังคารได้ แล้วก็อันเนี้ยคุณน่าจะมีประเด็นกัน อาจจะ ล่ม ถล่มทลายกันมาแล้วรอบนะคะ แล้วก็เลยมา อา อาจจะได้พบเจอกันใหม่ แล้วก็พูดคุยข้อตกลงกันใหม่นะคะ Two of Pentacles จริงๆด้วยมีการวนกลับนะคะ มีการวนกลับ มีการหมุนวน on on off off อยู่ คนคนนี้แหละค่ะ นะ คนของใจของคุณคนนี้นะ ต่อค่ะอีกนิดนึง คือนะ Page of Wands คนนี้เป็นเด็กที่มี passion นะ มี ความกระตือรือร้นนะคะ มีแรงบันดาลใจ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำงานนะคะ นะ น่าจะมาในเรื่องของงานเป็นหลักนะคะ The Fool มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ คุณมีอิสระกับความคิดนะ เริ่มต้นใหม่แบบชิลๆนะคะ นะ ค่อนข้างจะรักอิสระนะคะ คุณเนี่ยนะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็กระทันหันด้วยสินะ มาแบบเร็วๆเลยนะคะ Seven of Pentacles คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมาแล้วนะคะ เนาะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย นะ Seven of Cups ตามที่คุณจินตนาการตามที่คุณฝันไว้เลยนะ คุณจะได้ตามที่คุณฝันไว้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ วันนี้เราจะมาดูว่านางฟ้าจะบอกอะไร ตามที่คุณฝัน คุณฝันอะไรไหมนะ ตอนนี้นะคะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณรอคอยนะคะ นะ ตามที่คุณจินตนาการไว้ ได้เจรจาตกลงอาจจะมีการปรับความเข้าใจในกรณีที่มีการถล่มกันมานะคะ มีการวนกลับ นะ ของความชัดเจนนะคะ Love is all around you ความรักอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละค่ะนะ ไม่อยู่ไกลเลย อยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละนะคะ Have faith ให้ศรัทธาและเชื่อมั่นในความรักนะคะ นะ ว่าอันนี้คือคนของคุณเป็น เป็นสิ่งที่คุณต้องการและคุณฝันไว้และคุณจะได้ตามนั้นนะ Appreciate this movement นะคะ Every situation is an opportunity to grow and find love นะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้น ที่จะพบรักในสิ่งดีๆ appreciate นะคะ ใน ใน ในการเคลื่อนไหวในการ ใน movement ของคุณนะ เป็นพรอะไรที่ดีๆจากนางฟ้านะคะ มาดูที่ Romance Angel ก่อนนะคะว่า เขาบอกอะไรคุณ Romance Angel บอกว่ามี passion กับคนนี้นะ คนที่จะชัดเจนกับคุณในไม่ช้านี้นะคะนะ on on off off you นะ heart to heart conversation คุณคุยกันด้วยหัวใจเนาะด้วยจิตวิญญาณ น่าจะเป็นคู่ soulmate หรือกับหรือเปล่านะคะ เป็น soul connection หรอนะ heart to heart conversation นะคะ Un unrequited love นะคะ บอกว่าตอนนี้แรงดึงดูดยังไม่พอแต่ว่า passion มา รู้สึกมันจะย้อนแย้งกันนะคะ เอาขอดูคืออะไร forgiving <laughs> ถือว่าให้ให้อภัยกันค่ะนะถ้ามีปัญหา forgiving and learning ถ้ามันเพียง passion ไม่พอเนี่ย เราก็ให้อภัยกันเป็นการปลดล็อกความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ความชัดเจนก็จะมานะ โอเคค่ะ ต่อไปเรา move ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่นะคะ ของลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงนี้ สิบห้า วันนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานะ จะเจออะไรบ้างนะ Queen of Cup มนุษย์แม่คนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี หน้าตาน่ารัก เป็นแม่บ้านอ่อนโยนนะคะ นุ่มนวลอ่อนโยนเหลือเกินนะคะ Queen of Cup มีความรักให้ทุกคนนะคะ The Fool นะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามานะ คุณก็อยากเป็นอิสระทางความคิดเหมือนกันนะ กับคู่ของคุณนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะคะนะ The Magician นะ ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ Queen of Cup เนี่ยนะเป็นคนมีเซนส์ The Magician ก็เขาเป็นคนหยั่งรู้ฟ้าดินนะคะทำอะไรนี่รู้หมดนะ สามารถที่จะบริหารจัดการได้หมด เป็นคนวันพุธได้นะคะนะบริหารจัดการได้ทำได้ แล้วก็ให้เชื่อเซนส์ตัวเองในช่วงนี้เซนส์คุณค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ Seven of Wands นะคุณใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโฮนตัวเองนะคะนะสามารถที่จะ protect ตัวเองได้นะ Seven of Wands นะคะไม้เท้าชี้เข้ามาหาคุณเลยนะอ๋อโอเค ขอดูค่ะว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ Ace of Wands นะ คุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะมีอะไรที่รออยู่จะมีการเริ่มต้นที่ดีๆนะคะ Ace of Wands นะ ความสำเร็จนะ ความอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มี passion สูงนะในเรื่องของการงาน ในในเรื่องของความความรักความสัมพันธ์นะ การมีเริ่มเริ่มต้นใหม่ๆอะไรที่ดีๆนะคะ Devil นะ คุณเจอคนเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยนะ แต่คุณก็ยังยังรักกันนะคะยังรักกันคุณก็เป็น Queen of Cup นั่นแหละนะเอาเอาเขาหัวเอาออกจากหัวไม่ได้ประมาณนี้นะ ทั้งรักทั้งหลงเลยนะคะ นะได้เริ่มต้นใหม่ๆกับคนนี้แหละนะ Ace of Cup เนี่ยได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักจริงๆนะ คนมีคู่นะ ใต้สำรับเป็น King of Pentacles คนนี้เป็นคนมั่นคงค่ะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ น่าเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะเป็นคนที่มีอีโก้บ้างนะแต่ก็สามารถที่จะคุยกันได้นะเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆนะคะ The Devil มาบอกอะไรอะ Four of Pentacles เขาหึงเขาหวงคุณนะคะคู่ของคุณนะคะยังปล่อยกันไม่ได้หรอกยังไงยังไงก็ไม่ปล่อยวางเนาะ มีมีความหึงความหวงเข้ามานะกับคู่ของคุณนะคะ นะแต่สามารถที่จะจัดการได้บริหารจัดการได้แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะทั้งเลขหนึ่งมาสองตัวเลยนะหนึ่งหนึ่งนะทั้ง Ace of Wands แล้วก็ Ace of Cup นะคะน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีๆกับคู่ของคุณนะคะ ในช่วงสิบห้าวันเนาะเอานางฟ้าจะบอกอะไรกระซิบรักหน่อย นางฟ้ากระซิบรักค่ะ The only thing that is real is love สิ่งเดียวก็ที่จะบอกคุณก็คือ หนึ่งเดียวก็คือคุณนะคะ มันเป็นความจริงแล้วก็เป็นความรัก <laughs> Is real is love นะ Treasure your love ones นะเกาะมหาสมบัติสิ่งที่คุณพึงพอใจ มีคนรักคุณค่ะคนเดียวเท่านั้นแหละนะ รักกันดีๆค่ะไม่ต้องเถียงกันหรอกเนาะไม่ต้องทะเลาะกันเนาะอยู่ดิ่งอยู่กันด้วยความสุขแล้วก็ความรักดีกว่านะคะ Turn on your heart light เปิดหัวใจให้ให้ความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าไปปิดหัวใจเลย รักกันบอกกันดีๆบอกกันให้รู้เรื่องนะ มาขอดู Romance Angel ก่อนนะคะว่าเป็นยังไง Turn on your heart light นะคะนางฟ้าบอกนะ แล้ว Romance บอกอะไรคะ Pay attention to the red flag ฟังดูสัญญาณนะคะเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณอะไรดีๆบอกมานะ Turn on your heart light แล้วก็ฟังดูสัญญาณว่าอะไรจะบอกมา It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักค่ะนะ ปลอดภัยที่จะรักก็รักไปเลยค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> You deserve love you คุณเป็นคนน่ารักอะค่ะนะ เขาก็เลยสมควรที่จะมีความรักดีๆเข้ามานะ โอเคค่ะสำหรับลัคนาราศีกรกฎ ทั้งสาม สถานะก็ผ่านไปในเรื่องของความรักนะคะเราจะมาเจอกันใหม่ในช่วง คลิปหน้าในเดือนของเดือนเมษายนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะสำหรับราศีกรกฎลัคนากรกฎสวัสดีค่ะ